เอาละครับผมสำหรับใครที่อยาก Improvise ได้นะครับ ไปบนกลองไปบน pad ไปที่คองกาบองโก้อะไรทุกอย่างนะครับ ขึ้นชื่อว่า Improvise แล้วเนี่ย หลายคนอาจจะคิดว่า โอ้โหเราต้องมีวัตถุดิบมากมายนะครับผม แต่ว่าเมื่อกี้ที่ผมตีตอนขึ้นต้นเนี่ย ผมใช้แค่ Single Stroke เท่านั้นเองนะครับผม แล้วก็จบตัวสุดท้ายที่ flam อ่ะแอบ flam ไปนิดนึงแล้วกันนะครับ แต่ทั้งหมดที่ผมตีเมื่อกี้คือ Single Stroke นะครับ เอาล่ะ นี่คือความลับที่มือกลองระดับโลกไม่เคยบอกใครนั่นเอง เขาไม่ได้เล่นอะไรที่มันยากมากมายในการที่จะ Improvise นะ อันนี้ผมบอกตรงนี้ก่อนนะ แต่บางทีเขาก็ใส่ rudiment ที่เผ็ดร้อนอะไรบ้าง อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ แต่แค่คุณมี Single Stroke คุณก็สามารถดีไซน์เสียงออกมาได้หลากหลายมาก แต่คุณต้องมีสิ่งที่เรียกว่า accent ครับ นั่นก็คือเคล็ดลับที่ผมอยากจะนำมาบอกคุณในวันนี้นั่นเองนะครับผม Single stroke เนี่ย ถ้าเราตีอย่างเดียวเรียบๆ เสียงก็จะเท่ากันหมดถูกไหมฮะ นะครับ แต่คำว่า accent นะครับ ในภาษาดนตรี มันจะลักษณะคล้ายๆเครื่องหมายมากกว่าเนาะอยู่บนโน้ตนะครับผม accent ตัวนี้ไม่ใช่แบบว่าอังกฤษ accent แบบ British แบบ good morning อะไรแบบนี้ accent แบบอเมริกัน good morning อะไรแบบไม่ใช่นะครับผม แต่ accent ตรงนี้เนี่ยคือการเน้นนั่นเองนะครับ เรามีโน้ตตัว accent ตัวที่ไม่ accent แล้วก็เบา accent ลงไป นี่แหละครับผมความลับที่เราสามารถจะนำไป improvise ได้ แต่เราจะเริ่มฝึกยังไงล่ะในการฝึก accent นะครับ เอาละฮะเรียบง่ายครับผม เราก็จะเริ่มจากการเล่นแบบฝึกหัดที่เรียกว่า permutation หรือการค่อยๆ เคลื่อนการ accent ไปทีละตัวนะครับ ถ้าผมจะเล่นกลุ่ม สิบหก note ใช่ไหม ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะตีแบบนี้กันได้นะครับ ก็คือ one e and a two e and a three e and a four e and a one นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนทำแบบนี้ได้แล้ว เราจะลองเปลี่ยนนะครับผม เปลี่ยนไปเน้นแค่ตัวแรกนะเป็น one e and a two e and a three e and a four e and a one เรียบง่ายไหมฮะ แล้วก็เปลี่ยนไปเน้นตัวที่ สอง ในห้องถัดไปก็คือ one e and a two e and a three e and a four e and a one อ่าแล้วเปลี่ยนไปเน้นตัวที่ สาม นะครับ one e and a two e and a three e and a four e and a one นะครับผม แล้วก็เน้นตัวที่ สี่ ครับ one e and a two e and a three e and a four e and a นะครับ แล้วก็รวมกันทั้งหมดแบบนี้ครับ One E and a two E and a three E and a four E and a one E and a two E and a three E and a four E and a one E and a two E and a three E and a four E and a one E and a two E and a three E and a four E and a one เอาละฮะ นี่คือการฝึกในเบื้องต้นถ้าคุณอยาก improvise ได้ อย่างน้อยแบบฝึกหัดนี้ผมเชื่อว่ามือกลองระดับโลกทุกคนต้องผ่านมาหมดนะครับ มันเป็นการฝึกที่เราจะสามารถควบคุมความหนักเบาในทุกๆตัวที่เราอยากอยากจะหนักมันนะฮะ อยากจะเบามัน สังเกตไหมฮะเวลาผมตีนะครับ ความหนักกับความเบาเนี่ยมันต้องคิดเหมือนเป็นสีขาวกับสีดำเลยนะครับ มันไม่ใช่ one e and a นะฮะ รู้นะว่าตีหนักนะ แต่ตัวเบามันก็ยังดูแบบโอ้โห มันไม่ใช่สีขาวอ่ะ มันกลายเป็นสีเทานะครับ เพราะฉะนั้นมีแค่สองสีเท่านั้นครับดำกับขาวอ่านะครับ ฝึกไปแบบนี้นะครับผมพอเราเริ่มควบคุมได้นะฮะ เราก็ลองทำให้มันสั้นลงเรื่อยๆ อย่างเช่น ผมจะ accent ตัวที่หนึ่งนะครับผมในจังหวะที่ หนึ่ง ตัวที่ สอง ในจังหวะที่ สอง ตัวที่ สาม ในจังหวะที่ สาม ตัวที่ สี่ ในจังหวะที่ สี่ เป็นยังไง เป็นอย่างนี้ครับ one e and a two e and a three e and a four e and a one อ่ะมันก็กลายเป็นภาษาอะไรบางอย่างละอ่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมฮะ พอเราเริ่มฝึก accent ได้เนียนปุ๊บ เราเข้าไปควบคุมมันได้ปุ๊บ เราอาจจะสร้างเสียงขึ้นมา ปั้ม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 อ่ะอ่ะปะจิจิกะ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 จิจิกะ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 จิจิกะกะจิจิกะจิกะจิกะกะอ่ะนะครับ คุณจะไม่สามารถทำเสียงที่อยู่ในหัวแบบนี้ได้เลย ถ้าคุณไม่เริ่มจากการฝึก accent ที่เรียบง่ายในแบบฝึกหัดที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับ เอาละฮะ ถ้าได้ประโยชน์นะครับ ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์หน่อยนะ ผมจะได้มีพลังมาทำคลิปให้กับทุกคนนะครับผม เอาละฮะ หวังว่าคงจะเอาไปฝึก accent ซึ่งเป็นขั้นตอนแรกในการ improvise ให้สนุกนะครับ แล้วถ้าคุณสามารถทำได้แล้วแหมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเริ่มผสม rudiment ได้หลากหลาย คราวนี้มันจะเริ่มสนุกมากยิ่งขึ้นแล้วฮะ แต่ทุกอย่างเริ่มจาก single stroke เท่านั้นเองครับ